ทำบุญร่วมกัน ฟิล์มธนภัทรชวนแฟนคลับร่วมทำบุญวันคล้ายวันเกิดที่จะถึงนี้ เป็นปีทองของนักแสดงหนุ่ม ฟิล์มธนภัทรเพราะงานรุมแบบปังๆ มาตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้กันเลย แถมปีนี้ก็กำลังจะมีผลงานซีรีส์ Law of Attraction มาให้แฟนคลับได้ดู โดยจะหวนกลับมาประกบคู่กับคู่จิ้นอย่างแจมรัชตะอีกครั้ง โดยอีกไม่นานจะถึงวันที่ 20 เมษายน ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 30 ปีของหนุ่มฟิล์ม งานนี้เจ้าตัวเลยขอชวนแฟนคลับที่น่ารักทุกคนมาร่วมทำบุญกันเนื่องในวันเกิดที่จะถึงนี้ ได้ประกาศผ่าน IG ว่า เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดที่จะถึงนี้ ผมจะนำเงินไปบริจาคให้กับสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านเฟื่องฟ้า ผมอยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมทำบุญด้วยกัน ใครที่สนใจอยากร่วมทำบุญกับผม สามารถโอนมาได้ที่บัญชี ธนาคารออมสิน เลขที่บัญชี 020-414-421-360 ชื่อบัญชี นายธนภัทร กาวิละ โดยผมจะเปิดรับบริจาคตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 เมษายน มาร่วมสร้างบุญไปด้วยกันนะครับ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ